おはようございます。
ว้า อากาศข้างบนเนี่ยสดชื่นมากเลย เอ้ย เป็นอะไรเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆถึงมีน้ำมูกอะอะชิวเกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ร่างกายจะมีปฏิกิริยาไวต่อสารก่อภูมิแพ้ หรือสารระคายเคือง ซึ่งพบได้ทั่วไปในชีวิตประจำวัน เช่น อาหาร ไรฝุ่น ละอองเกสร ซึ่งในคนทั่วไปนั้นจะไม่มีปฏิกิริยาต่อสิ่งเหล่านี้ สาเหตุของการเกิดโรคภูมิแพ้นี้สามารถรับได้จากพันธุกรรมของพ่อแม่ และได้รับสารก่อภูมิแพ้ปริมาณมากตั้งแต่ยังเป็นเด็ก สิ่งแวดล้อมจะมีควันบุหรี่ และมลพิษต่างๆ เช่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือซัลเฟอร์ไดออกไซด์ โดยอาการจะส่งผลต่อสามระบบดังนี้ ระบบทางเดินหายใจ มีน้ำมูก ไอมาก เกิดการคัดจมูก มีเลือดกำเดาไหล รู้สึกคันตาและตาแดง นอนกรน ระบบผิวหนัง เป็นผื่นลมพิษ จะมีผื่นขึ้นตามใบหน้าและลำตัว มีผิวหนังแห้งและคันตามตัว ระบบทางเดินอาหาร อาเจียน ปวดท้องและถ่ายเหลว การรักษา การตรวจหาสารก่อภูมิแพ้ สะกิดผิวหนังต้องเป็นเด็กอายุที่หกเดือนขึ้นไป หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ ใช้ยารักษาอย่างสม่ำเสมอ ยาเฉพาะโรค หรือยาปฏิชีวนะ